Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับมาคุยกันถึงเกมที่เอมิเรตสเตเดียมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมแห่งความทรงจำแน่ๆนะครับ จะเป็นหนึ่งในเกมที่ขึ้นหิ้งเลยสำหรับ arsenal นะครับ จะบอกว่าเป็นเกมที่ arsenal ปลดแอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะพอพูดแบบนี้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย arsenal ไม่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาเนี่ยรวมเกมเมื่อคืนด้วยเนี่ยห้านัดแล้วนะครับห้านัดในทุกรายการเนี่ย arsenal ไม่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เลย หนึ่งในนั้นมีเกม Community Shield นะครับ เสมอกันแล้วก็ยิงจุดโทษใน arsenal ชนะ แล้วก็เจอกันในลีก สอง ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย ฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เจอกันเย่าเยือนครบแล้วนะครับ arsenal ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่แพ้กลับมา เสมอ ศูนย์ศูนย์ ฤดูกาลที่แล้ว เสมอ สองสอง ในฤดูกาลนี้ แล้วก็เล่นในบ้านที่เอมิเรตสเตเดียม arsenal ชนะทั้งสองฤดูกาลนะครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเมื่อคืนที่ผ่านมาชนะ ห้า ประตูต่อหนึ่ง จากเดิมที่เจอแล้วแพ้แล้วแพ้อีกนะครับ เคยแพ้ สิบห้า จาก สิบหก เกมที่เจอกันในทุกรายการ แพ้เย่าเยือน หก ฤดูกาลติดต่อกันก็คือ สิบสอง เกมซ้อนๆเลยนะครับ ไม่นับบอลถ้วยนะ สิบสอง เกมซ้อนๆในเกมลีก หก ฤดูกาล arsenal ไม่มีคะแนนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย มาสู่วันที่เนี่ยสามารถเสียดายได้แล้วอ่ะนัดแรกที่เจอกันในช่วงต้นฤดูกาลกันยายนจะชนะอยู่แล้วไปโดนตีเสมอนาที เก้าสิบแปด เล่น สิบ คนมาตั้งแบบครึ่งหนึ่งเต็มๆนะเนี่ยมันเป็นภาพที่เอ้ยมันมองเห็นพัฒนาการนะทีนี้เนี่ยจากเดือนกันยายนมาถึงตอนเนี้ยมันก็ร่วมๆห้าเดือนใช่ไหมฮะตุลาพฤศจิกาธันวาคม มกราคมแล้วก็เนี่ยประมาณสี่เดือนกว่าๆเนี่ย arsenal สามารถประกาศตัวได้แล้วว่าตอนนี้ผมคือทีมที่ดีกว่าคุณแล้วนะนะครับในภาพของเกมที่ออกมาในตารางคะแนนที่มองเห็นมันมาถึงตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าแฟนบอล arsenal เนี่ยน่าจะปลาบปลื้มกับผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาสกอร์นั่นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ารูปเกมแล้วโดยเฉพาะการคุมเกมทั้งหมดในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับเป็นภาพที่ตรงกันข้าม arsenal เคยโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เล่นเคาะบอลทำชิ่งไม่เจอบอลนะครับแฟนบอลตะโกนร้องโอเล่โอเล่โอเล่เวลาผ่านบอลไปแต่ละทีเนี่ย arsenal เคยเป็นลิงชิงบอลแบบนั้น เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาภาพมันกลับกันแล้วครับมันกลายเป็น arsenal เนี่ยทำแบบนี้ใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วแล้วมีจังหวะถอนคันเร่งด้วยซ้ำนะกับ arsenal คุมทุกอย่างได้อยากจะทำเมื่อไหร่ก็ทำจังหวะนี้ไม่อยากทำก็โอเคเคาะไปเคาะมาจังหวะนี้อยากจะบีบบีบแดนบนบีบไล่ กลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆก็แน่นอนแมนซิตี้ก็ก็คงไม่อยู่เฉยแน่นะครับเป๊ปกับลูกทีมเขาก็ต้องหาวิธีในการ ปรับแก้แล้วแมนซิตี้ก็จะต้องกลับมาใหม่ให้ได้แต่ว่าณนาทีนี้เวลาเนี้ยอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเป็นเกมที่น่าประทับใจมากๆนะครับจริงๆแล้วเกมนี้ถือว่ากดดันนะอาร์เซนอลแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ว่าลิเวอร์พูลชนะไปเมื่อวานนี้ทำให้ช่องว่างมันค่อนข้างจะห่างแล้วก็อาร์เซนอลต้องชนะเพื่อบีบกลับไปเหลือ จะบอกว่าบีบก็คงไม่ใช่ต้องชนะเพื่อให้กลับไปตามลิเวอร์พูลเป็นหกคะแนนเหมือนเดิมโดยที่ยังเตะมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดทีนี้การประกาศตัวประกาศรายชื่อเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าแปลกใจทั้งสองฝ่ายนะนะครับทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยใช้โอมามามูชต่อเนื่อง นะมีซาวินโญมีฟิลโฟเดนมีเออร์ลิงฮาลันนะครับคู่กลางเป็นมาเตโอโควาซิชกับแบร์นาโดซิลวากองหลังก็ยังใช้มาติอุสนูเนสเป็นแบ็คขวานะครับมานูเอลอาคานจีกับจอห์นสโตนส์เป็นคู่เซนเตอร์แล้วก็ยอสโกกวาดิโอเป็นแบ็คซ้ายผู้รักษาประตูใช้สเตฟานออเตกานะ ขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยตามคาดนะครับซ้ายไมลุยส์เคลลี่แม้ว่าจะมีคาราฟิออรี่นะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเจ้าหนูลุยส์เคลลี่เนี่ยฟอร์ม สุดยอดมากนะครับก็ลงยึดตำแหน่งตัวจริงทางทางแบ็กซ้ายยูเลียนทิมเบอร์แบ็กขวาคู่เซนเตอร์ก็วิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสนะครับผู้รักษาประตูดาวิดลายากองกลางเด่นมากๆทั้งสามคนเลยมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเตแล้วก็ดิแคลไลส์นะครับข้างหน้าก็ใช้ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยเล่นด้านขวานะแล้วก็มีไคฮาเวสเล่นหน้าเป้าแล้วก็เลนโดทรอสซาลงสนามเนี่ยตัวจริงเป็นแบบนี้นะครับทีเนี้ยด้วยความเข้มข้นของเกมความกระตือรือร้นนะครับความคึกคักกระฉับกระเฉงเนี่ยเป็นอาร์เซนอลชัดเจนแค่เริ่มเกมมานาทีกว่าๆเนี่ยอาร์เซนอลก็ได้ประตูแล้วนะครับเป็นการบีบเห็นเลยว่าอาร์เซนอลบีบเกมใส่แมนแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยบีบแดนบนเลยนะครับ เหมือนที่เขาเคยโดนทำเลยช่วงที่อาร์เซนอลตั้งหลักใหม่ๆในมือของอาร์เตต้าเนี่ย พยายามตั้งเกมจากแดนหลังนะครับเซตเกมบิวอัพขึ้นมาเนี่ยเวลาเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้อะไรเป็นภาพแบบนี้เลยคือแมนซิตี้บดกดแดนบนแล้วก็แย่งบอลมาได้แย่งบอลมาได้แล้วทำประตูทำประตูทำประตูเนี่ยเป็นภาพที่กลับกันอาร์เซนอลเกมเนี้ยทำแบบนี้ได้เด็ดขาดมากๆนะครับการปล่อยบอลของมานูเอลอาคานจีการปล่อยบอลของจอห์นสโตนหรือว่าการออกบอลของเซฟานออเตกาเนี่ย มันยากหมดแต่ว่าแมนซิตี้เขาเล่นแบบนี้นะครับที่ผ่านมามันทำได้แต่เกมเมื่อคืนเนี่ยเรียกว่าความมั่นใจมันหดหายแล้วก็ก็ต้องยอมรับว่าความกระฉับกระเฉงมีน้อยกว่าอาร์เซนอลจริงๆแค่หนึ่งร้อยสี่วินาทีนะอาร์เซนอลก็ได้ประตูก็บีบแย่งเนี่ยจอห์นสโตนจ่ายมาให้อาคานจีอาคานจีบอลมันช้าที่เขานิดหนึ่งมากจังหวะนิดเดียวทีเดียวเองทรอสซาจิ้มเลยนะครับพอจิ้มเนี่ยบอลทะลักไปถึงไลท์ไลท์แตะต่อทันทีมันตั้งรับไม่ทันนะครับ แต่ต่อให้ไคฮาเวสฮาเวสหลุดเข้าไปก็ไหลเข้ามาแล้วโอเดกาดยิงเริ่มต้นเหมือนฝันเลยนะครับอาร์เซนอลต้องการชนะแล้วเริ่มต้นได้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็ยังเล่นแบบด้วยความเข้มข้นแบบนี้นะครับ อีกถัดมาอีกสัก สามสี่ นาทีโอเดกาดได้งัดบอลทะลุช่องเนี่ยงัดง่ายๆเนี่ยให้มาร์ติเนลลี่หลุดเข้าไปยิง แต่ลูกนี้ล้ำหน้า คือเริ่มเกมมาเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยอาร์เซนอลทำให้เห็นเลยว่า เกมนี้เข้ามาดีมากๆ game plan แผนเนี่ยมาแบบนี้เลย กลางเข้าบอลดุหนักดุดุดันหนักแน่นนะครับ เข้าถึงเข้าถึงนะตัวเซนเตอร์ก็คุมตัวอันตรายอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ดี แต่บอลมันไปไม่ถึงข้างหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่าไหร่ แมนซิตี้ก็มีลุ้นจากลูก set piece ลูกตั้งเตะเตะมุมนาที ยี่สิบสาม เนี่ยก็เกือบได้ประตูนะโอมามามุชเปิดแล้วก็กวาดิโอได้ take ขึ้นมาหม่งเนี่ยดาวิดลาย่าเกมเนี้ยไฮไลท์มันไปที่กองกลางไปที่กองหน้าแต่ว่าลาย่าเซฟสำคัญสำคัญ สองสาม ครั้งนะช่วยไว้ได้อย่างลูกเนี้ยปัดผวาปัดแล้วบอลไปตกชนคาน อารันซ้ำไม่ได้ ลูกนี้ถ้ามันเข้าไปเนี่ยมันก็โดนตีเสมอตั้งแต่นาทียี่สิบกว่า มันก็บอกไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงต่อถูกไหมฮะก็ถือว่าช่วยให้ทีมยังนำอยู่นะแล้วก็นาทียี่สิบหกเนี่ยโอกาสทองของ arsenal เลยเหมือนเดิมครับเป็นโอกาสอ่าเป็นการบีบแย่งแดนบนโควาซิช ช้าปุ๊บโดนดิแคไลซ์จิ้มจิ้มบอลหลุดไปถึงฮาแวสได้ยิงโล่งๆ จังหวะนั้นก็เชื่อว่าแฟนบอล arsenal คงจะหงุดหงิดไคฮาแวสเยอะเลยแหละนะครับแต่ว่าจบเกมก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะเพราะว่าฮาแวสยิงได้ในที่สุด ลูกนั้นก็ถือว่าโยนโอกาสทองทิ้งไปเพียงแต่ว่า เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะเป็น one way นะก็เลยณเวลานั้นน่ะที่ฮาแวสยิงไม่เข้าแน่นอนมันมีความกังวลเกิดขึ้นว่าเอ้ยลงโทษไม่ได้ยิงประตูที่สองไม่ได้แล้วเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเนี่ย มันเหมือนเปิดโอกาสให้แมนซิตี้กลับมาไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อจบเกมแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ที่เป็นอยู่แต่ภาพหนึ่งที่น่าน่าประทับใจก็คือโอเดกาดนะครับกัปตันทีม ฮาแวร์ตซ์ยิงโล่งๆลูกนั้นออกไปเนี่ยแน่นอนว่า <laughs> ก็คงมีแต่เสียงบ่นนะนะแต่ว่าโอเดกาดคือคนแรกที่เข้าไปตบตบไหล่ ให้กำลังใจฮาแวร์ตซ์นะเขารู้ดีว่าอืมฮาแวร์ตซ์กำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันจากแฟนบอลมากขนาดไหนนะครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ย ดาวิดลายาเซฟอีกแล้วคือลูกยิงของซาวินโญ่เนี่ยมันฉลับแล้วมันพุ่งเรียดตรงกรอบด้วย แต่ปฏิกิริยาของลายาเนี่ยล้มตัวปัดไว้ได้จบครึ่งแรกให้ arsenal นำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันถือว่าสำคัญนะ นะครับทีนี้ครึ่งหลังมาเนี่ยโอเคแหละสุดท้ายเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีเสมอได้จริงๆ หนึ่งหนึ่ง อ่าเป็นจังหวะที่วางบอลขึ้นไปทางขวาแล้วก็ มาดูสนูเนสได้บอลให้โฟเดนโฟเดนจ่ายเข้าเขตโทษแทงเข้าไปง่ายๆเนี่ยบอลไหลตามช่องซาวินโญ่วิ่งฉีกไปเอาแล้วก็ตวัดเปิด จังหวะนี้ก็ต้องชมการหาตำแหน่งการชิงเหลี่ยมของฮาลันนะครับจังหวะที่ซาวินโญ่เปิดเนี่ย ฮาลันยังอยู่หลังวิลเลียมซาลิบาอยู่เลยแต่จังหวะที่บอลออกจากเท้าเนี่ยฮาลันขยับขึ้นมาปาดหน้าแล้วแล้วก็เหลี่ยมนั้นเป็นของเขาแล้วแล้วก็เทคตัวมงแล้วมงได้ดีด้วยนะครับอืมแต่จุดพลิกผันสำคัญผมมองว่าตรงนี้แหละคือจริงๆดูจากเกมของ arsenal เนี่ยแม้ว่าจะไม่เกิดประตู สองหนึ่ง ของโทมัสปาเต้นะในนาทีต่อมาเนี่ย อืมสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลก็น่าจะบดได้เพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าประตูของปาเตลูกเนี้ยนาทีห้าสิบหกหลังจากโดนนำเออหลังจากโดนตีเสมอแค่นาทีเดียวเนี่ย ปาเตมายิง สองหนึ่ง เนี่ยถ้ามันไม่เกิดเนี่ยหลังจากนั้นจะเป็นยังไงมันเราไม่รู้เราได้แต่คาดการณ์ว่าก็เสร็จอาร์เซนอลอยู่ดีเพราะว่าเกมมันออกมาแต่ว่าเกมมันออกมาแบบเนี้ยอาจจะเพราะว่าประตู สองหนึ่ง มันเกิดขึ้นมันทำให้แมนซิตี้เนี่ยช็อตไปเลยมันไม่ไม่ไม่ทันได้ ยังดีใจไม่ทันเสร็จอ่ะ จะตั้งหลักใหม่ หาวิธีการในการที่จะรับมือกับอาร์เซนอลนะครับมาโดน สองหนึ่ง เนี่ยมัน มันทุกอย่างมันพลิกกลับไปกำลังใจมันก็โดนทำลายอีกครั้งหนึ่งประตูนี้สำคัญ นำตีเสมอได้แค่นาทีเดียว แล้วมันเป็นความผิดพลาดของตัวเองอันนี้แมนซิตี้ก็ต้องลงโทษ คือก็ต้องโทษตัวเองคือมาดูสนูเนสเนี่ยอุตส่าห์แย่งบอลจากทรอสซาได้แล้วนะ แล้วก็จ่ายให้โฟเดนแต่โฟเดนจ่ายลูกนั้นเสี่ยงมากๆเขาจะจ่ายให้โอมามามุชคือลูกนี้ลูกจ่ายของเขาถ้ามันไปถึงมามุชเนี่ย มันเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลยมันมีสิทธิ์ลุ้นไปถึงประตูได้เลย ถามว่าจ่ายลูกนี้ไอเดียเนี่ยมันโอเคไหมมันก็โอเคแต่ว่าน้ำหนักบอลของโฟเดนมันไม่ได้นะครับ แล้วมันมีกรรมการอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยการจ่ายบอลของโฟเดนมันมันต้องระวังกรรมการน่ะผมมองว่ามันไม่ได้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ากรรมการไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันมีพื้นที่โล่งเนี่ยเขาก็จะมองเห็นปาเต ที่มัน ในเหลี่ยมที่มันชัดกว่านี้แต่เนี่ยพอมีกรรมการแล้วจังหวะตัดสินใจมองเห็นมามูชแล้วแวบแรกจ่ายเลยเนี่ยพอจ่ายไปเนี่ยผมว่าเขา เขาอุ้ยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าจ่ายไปเนี่ยหนึ่งมึงต้องจ่ายให้หนีกรรมการก่อนสองคือปาเตมันโผล่มาหลังกรรมการนะแล้วก็ตัดบอลไปได้ทีนี้ตัดบอลตรงนั้นเนี่ยนักเตะตำแหน่งของปาเตเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มีใครคิดว่าปาเตจะยิงนะครับปาเตเองตัดบอลได้ผมก็คิดว่าเขาเบื้องต้นเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าจะยิงด้วยซ้ำแต่พื้นที่มันเปิดให้พอตัดได้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากภาพช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้เล่นอาร์เซนอลสามคนอยู่พร้อมในตำแหน่งเพราะว่ามันยังเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกอยู่ แล้วทีมเสียบอลแต่เสียบอลได้แป๊บเดียวก็เอาบอลคืนมาได้เพราะนั้นผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยสามคนมันคาอยู่บริเวณเส้นเขตโทษผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกองหลังแล้วยังมีแบร์นาร์โดซิลวาอีกคนหนึ่ง <coughs> มันไม่มีใครทิ้งตำแหน่งขึ้นมาได้ด้วยความที่หนึ่งคนที่ได้บอลเป็นปาเต้ถ้าคนที่ได้บอลมันเป็นเอ่อเป็นโอเดการ์ด หรือเป็นใครที่แบบจะสามารถยิงไกลได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนเข้าไปขวางแต่เนี่ยพอเป็นปาเต้แล้วแวบแรกความคิดแรกเนี่ยมันต้องคุมคนก่อนเพราะนั้นเนี่ยมันเลยมีพื้นที่ให้ปาเต้ได้ได้คิดได้ชั่งใจแล้วเฮ้ยมันมีพื้นที่ยิงก็ต้องเอาหน่อยเพราะมันหัวกะโหลกแล้วนะครับยี่สิบหลาเท่านั้นเองแล้วยิงลูกนั้นก็ฉลับจอห์นสโตนส์นะครับกลายเป็นว่าดีแล้วลูกนี้ฉลับแล้วเข้าเนี่ยอย่างที่บอกครับมันมันกระชากแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาแล้วหลังจากนั้นเกมเป็นของเขาเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าวันนี้เป็นของพวกเรานะครับ นาทีหกสิบสองหลังจากที่นำ สองหนึ่ง ได้หกนาทีเท่านั้นเอง ประตู สามหนึ่ง ก็มานะครับเป็นบอลทางซ้ายนะ กาเบรียลมาโกเยสขึ้นไปเล่นบอลตรงนั้นน่ะแล้วก็จ่ายขึ้นมาให้ไลส์ ไลส์ยัดให้ลูอิสเคลลี่ลูอิสเคลลี่ก็พลิกบอลแล้วก็โยกอ่าโยกหนีจอห์นสโตนนิดนึงแล้วยิงเข้า ลูกเนี้ยมันก็เหมือนกันรับบอลแล้วพลิกยิงธรรมดาถูกไหมแต่ที่มันไม่ธรรมดาคือตำแหน่งของลูอิสเคลลี่นะครับเขาเป็นแบ็กซ้ายนะแต่ว่าจังหวะนั้นเขาแลบเข้าไปคือ การความเข้าใจเกมของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยคนที่ไม่มีบอลกับคนที่มีบอล มันก็ค่อนข้างจะลงตัวเป็นระบบเอ่อดิคานไลส์ขยับออกมารับบอลจากกาเบรียลใช่ไหมกาเบรียลเขาขึ้นมาตรงนั้นเขาทิ้งตำแหน่งตัวเองมาเยอะแล้วเดี๋ยวเขาจำเป็นต้องลงไปละ โอเคคือมาให้ไลส์เนี่ยลุยส์เคลลี่เนี่ยทางซ้ายมันตันแล้วมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วริมเส้นตรงนั้นมันมีสองคนเขาก็ขยับเข้ามาแล้วก็ไปรอรับเป็นตัวพิเศษซึ่งตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยถ้าสลับกันเนี่ยมันจะไม่แปลกก็คือถ้าเป็นคนที่รับบอลเป็นลุยส์เคลลี่คนที่หมายถึงว่ารับบอลจากกาเบรียลนะริมเส้นเป็นลุยส์เคลลี่คนที่รับบอลตัวในเป็นเดคไลส์มันจะไม่แปลกแต่พอมันสลับตำแหน่งกันเนี่ยมันคือมันคือการสลับตำแหน่งกันเล่นโดยที่พื้นที่มันยังมีนักเตะของอาร์เซนอลอยู่ไม่โหว่ เพราะนั้นเนี่ยความเข้าใจเกมตรงนี้มันถือว่าทำได้ดีแล้วก็ไลส์ไหลให้ลุยส์เคลลี่เนี่ยตรงนั้นเขาก็มีพื้นที่แล้วนะครับแล้วเขาก็ยิงได้ดีแต่งแล้วยิงลูกนั้น สามหนึ่ง โอ้โหพอ สามหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยมัน ความมั่นใจมันยิ่งกระโจนขึ้นไปอีกและอีกหกนาทีให้หลังเนี่ยมันก็เกือบจะได้เป็นสี่เพราะคือพอ สามหนึ่ง แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็เล่น เล่นแบบง่ายขึ้นแล้วอะนำสองประตูเนี่ยเล่นเกมรับได้นะครับสามารถเล่นเกมรับได้ไม่จำเป็นต้องไปเปิดหน้าบุกเข้าใส่แล้วมันเสี่ยงก็เล่นเกมรับได้และอาร์เซนอลเนี่ยมีเกมโต้ที่น่ากลัวมีความเร็วของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มีเลโดทรอสซานะครับชิงตัดบอลได้หรือปะทะกันบอลทะลักมาเก็บบอลสองได้อาร์เซนอลโต้เร็วทันทีนะครับมันมีตัวให้ทำตลอดนาทีหกสิบแปดเนี่ยเกือบหลุดเป็นสี่โควาซิชเสียบอลในแดนในจังหวะที่บุกอะนะครับแล้วก็โควาซิชเสียบอลแล้วก็อาร์เซนอลโต้ดิแคนไลส์ดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ไหลให้มาร์ติเนลลี่ทะลุเข้าไปยิงเกือบจะเป็นสี่แต่ว่าออเตก้ายังเซฟไว้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนสี่ลูกอยู่ดีช่วงระหว่างที่ สามหนึ่ง ถึง สี่หนึ่ง นะครับมันมีเวลาประมาณสักสิบกว่านาทีเนี่ย สามหนึ่ง นาทีหกสิบสอง สี่หนึ่ง นาทีเจ็ดสิบหกเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้เลยนะฮะโอเคอาร์เซนอลอาจจะปล่อยให้แมนซิตี้ครองบอลแต่ก็อย่างที่บอกรับ แล้วก็รอโต้เหมือน เหมือนตั้งการ์ดรอแล้วก็ดักดักต่อยได้อะมันกลายเป็นเกมที่อาร์เซนอลคุมได้แล้วแม้ว่าจะไม่ได้ครองบอล แต่อาร์เซนอลคุมเกมได้ เพราะว่าแมนซิตี้เกมนี้ก็ drop แล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะ นาที เจ็ดสิบหกเนี่ยสกอร์เป็น สี่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้โต้แล้วมันทำได้ จังหวะที่โควาซิชไหลให้ซาวินโยเราต้องเข้าใจว่าพื้นที่หน้าเขตโทษของอาร์เซนอลเนี่ยมันแน่นมันเล่นยากนะครับเออคุณเจอกองกลางของอาร์เซนอลคุณเจอคู่เซนเตอร์ของอาร์เซนอลเนี่ย เจาะตรงกลางลูกนั้นมันก็ยากซาวินโยจับบอลล้น โดนสวนบอลมาที่ปาเตปาเตแทงให้มาติเนลลี่ มาติเนลลี่พาบอลควบขึ้นมาทำสองคนครับก็คือมาติเนลลี่กับไคไคฮาแวร์ตนี่แหละไคฮาแวร์ตวิ่งอ้อมหลัง นะครับมาติเนลลี่ไหลให้ไคฮาแวร์ตฮาแวร์ตก็ล็อกได้บอลก็ล็อกผ่านอ่าจอห์นสโตนนะครับไม่เชิงผ่านหรอกก็คือล็อกให้มันมีพื้นที่ยิงแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลเมื่อเกมเมื่อคืนแมนซิตี้โดนลูกแบบเนี้ย จนน่วมเลยแล้วคนที่น่วมที่สุดคือจอห์นสโตนนะครับลูกสองลูกสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งเขาล้วนๆเลยเขาล้วนๆนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะแต่เขามีส่วนหมดเลยลูก สองหนึ่ง ก็แฉลบเขา ลูก สามหนึ่ง ก็เป็นเขาที่เข้าไปขวางลูอิสเคลลี่แล้ว ลูอิสเคลลี่แตะแล้วก็ยิงผ่านเขาลูก สี่หนึ่ง ก็เป็นเขาจอห์นสโตนก็โดนไคฮาแวร์ตแตะแล้วก็ยิงผ่านเขา เหมือนอาร์เซนอลเนี่ยเอาคืนสโตนส์แบบทบต้นทบดอกเลยเพราะว่าสโตนส์คือคนที่ยิงตีเสมอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะแหมมันเหมือนตลกร้ายเหมือนกันทีเนี้ยพอ สี่หนึ่ง มันเหลืออีกตั้ง สิบห้า นาทีนะครับเกมมันยิ่งกลายเป็นห่างกลายเป็นบอลห่างไปเลย แล้วอย่างที่บอกอาร์เซนอลก็ยังเหมือนเลือกทำได้อะเขาจะเล่นชะลอเกมก็ได้ จ่ายบอลไปมาให้แฟนบอลเฮกันหรือว่าจะเล่นบีบบีบโหดๆก็ยังมีบีบแดนบนเวลาแมนซิตี้จะต่อบอลจะบิวอัพเกมขึ้นมาหรือว่ากดแมนซิตี้จนอยู่เตะทิ้งมาเนี่ย ก็ดักบอลได้เตะทิ้งมาเหมือนชนกำแพง เป็นภาพที่แมนซิตี้เคยแต่ทำกับคนอื่นนะไม่ไม่เขาก็คงแบบ กลายเป็นบอลห่างไปขนาดนี้กลายมาเป็นว่าต้องเจอกับตัวเองเนี่ย ก็เจ็บปวดนะสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับว่าความ ชื่นใจของแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ย โอเคเราเคยพูดกันว่าเกมเมื่อเดือนกันยายนเนี่ย อาร์เซนอลมาถึงจุดที่แฟนบอลสามารถเสียดายได้แล้วนะที่ไม่ชนะที่เอติฮัดสเตเดียม เกมเนี้ยมันยิ่ง up ขึ้นไปเยอะเลยนะครับเพราะทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบหมดมันชนะขาดร้อยห้าหนึ่งเกมขาดแล้วก็ มันมันมาถึงเกมที่คุณสามารถถอดนักเตะตัวหลักออกมาพักได้ในเกมที่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ นาทีแปดสิบสี่เนี่ยถอดโอเดการ์ดออกมาถอดทอสซาออกมา พักก่อนจบเกมอ่ะในการเจอแมนซิตี้แล้วก็ส่งตัวสำรองลงไปนะเราได้เห็นภาพแฟนบอลตะโกนร้องโอเล่โอเล่ผ่านบอลไปมาให้แมนซิตี้วิ่งไล่ไม่เจอบอล ได้เห็นการ อ่า เรียกว่าคุมเกมเบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็นาที เก้าสิบบวกสาม นะอีธานวาเนลลี่ก็มายิงเป็น ห้าหนึ่ง บอลคล้องบอลไปเรื่อยแบบนี้แหละเคาะไปเคาะมาอยู่ทางซ้ายโอเล่โอเล่ไปแล้วก็เผลอแป๊บเดียวดีแคนไลซ์ตวัดเปรี้ยงเดียวข้ามฟากไปทางขวา วาเนลลี่เอาบอลลงแต่งนิดนึงแล้วปั่นเสียบเสาดูนะครับโดนลูกปั่นแบบเนี้ยสามประตูติดๆกันเลยนะครับลูก สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ลักษณะเดียวกันซ้ายขวาซ้ายก็เป็น เป็นเกมที่แมนซิตี้ก็อยากจะคงอยากจะลืมอ่ะเพราะฉะนั้นแสดงความยินดีกับอาร์เซนอลด้วยนะครับเกมนี้เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบมากๆแล้วก็สวยจริงๆไทยมายาวนาน สิบสี่ เกมติดต่อกันแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกโอเคอาจจะมีหลุดเสมออะไรบ้าง แต่พวกเขาไม่แพ้มา สิบสี่ เกมติดต่อกันแล้วในลีกนะก็เท่ากับ สถิติที่พวกเขาเคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบแปดอ่ะฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับสิงหาคมถึงธันวาคมนะเคยทำได้ แล้วก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านตัวเองเนี่ยสองปีติดแล้วนะในเกมลีกนะนะครับโอเคสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับแฟนบอลแมนซิตี้หรือว่าแฟนบอลทีมอื่นๆใครที่ได้ดูเกมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับก็แสดงความยินดีอีกครั้งนะสถานการณ์ตอนนี้ก็ ลิเวอร์พูลก็นำอยู่นะครับ ยี่สิบสามนัดห้าสิบหกคะแนนอาร์เซนอลยี่สิบสี่นัดห้าสิบคะแนนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยี่สิบสี่นัดสี่สิบเจ็ดคะแนนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ยี่สิบสี่นัดสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับเดี๋ยวคืนคืนวันนี้เชลซีเตะถ้าเกิดว่าชนะได้เชลซีจะแซงขึ้นมาอยู่ที่สี่จะมีสี่สิบสามแต้มก็รอลุ้นกันในเกมตกค้างของลิเวอร์พูลสิบสองกุมภาพันธ์ที่เจอกับเอเวอร์ตันหลังจบเกมนั้นเนี่ยทุกทีมจะเตะยี่สิบสี่นัดเท่ากัน อาร์เซนอลก็จะได้รู้ว่า ตัวเองตามลิเวอร์พูลอยู่กี่แต้มหกแต้มหรือเจ็ดแต้มหรือเก้าแต้มนะครับเมื่อเตะเท่ากันยี่สิบสี่เกมเข้าสู่สิบสี่เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเอาละนี่ก็คืออ่ามุมมองของผมนะครับสิ่งที่เห็นในเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ